สวัสดีค่ะทุกคน แล้ววันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะคะ ที่เราจะถ่ายทำ production กันค่ะ วันนี้เป็นภาพนิ่งนะคะ และเมื่อวานนี้ภูมิใจกับพรีเซนเตอร์มากๆ แล้วก็ประทับใจในผลงานมากๆ เดี๋ยววันนี้รอชมกันอีกนะคะว่ายังไง ค่ะก็จบแล้วนะคะสำหรับวันนี้ในการถ่ายทำ production ก็จบบริบูรณ์ 2 วันเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ฝากทุกคนติดตามผลงานด้วยนะคะ ว่าพรีเซนเตอร์ของเรานั้นเป็นใครทายกันเข้ามาเลยเพราะว่าจอยใบ้ไปให้1คลิปแล้วนะ นางร้ายเบอร์1ลูกสาวแซ่บมาก ยังไงก็ฝากติดตามบัว NisItCG ของเราด้วยนะคะ เป็นเซรั่มแบบนวัตกรรมใหม่เทคโนโลยีใหม่ล่าสุดสิทธิบัตรใบแรกของโลกค่ะ ก็ขอบคุณสำหรับวันนี้ขอบคุณทีมงานและขอบคุณทุกๆท่านมากๆเลยนะคะ ขอบคุณทุกอย่างเลย happy มาก